ดีจากธรรมชาติ ถือว่าเป็นของแปลกที่พบเจอได้ยาก บางคนเขาว่ากันว่าไม้ไผ่ไม่มีแกนใน แต่แท้จริงแล้วมันมีแกน ลักษณะคือจะมีแกนทะลุกลางปล้อง เชื่อกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ สำหรับไม้ไผ่ที่พบว่ามีแกนทะลุอยู่กลางปล้องนั้น บางคนเรียกว่าคดไม้ไผ่ ปัดตลอด แก่นไม้ไผ่ และไส้ในไม้ไผ่ ซึ่งก็แล้วแต่ใครจะเรียก ที่สำคัญเป็นของหายากมาก โดยเฉพาะส่วนใหญ่บรรดาผู้ที่ชื่นชอบทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างเช่าซื้อหานำไปบูชา เพราะให้ผลทางด้านเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าที่ส่วนใหญ่เช่าไปบูชา แล้วมักจะประสบผลสำเร็จในด้านการค้าขาย เท่าที่ผมเคยได้ยินมาก็มีอยู่สามอย่างด้วยกัน ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับเครื่องรางทนสิทธิ์ที่เกิดจากไม้ไผ่ นอกจากนี้